สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็น อี พี ที่ สี่สิบหก นะครับ อี พี ที่ สี่สิบหก วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ วันนี้เป็นงานถาดนะครับตัวนี้นะครับ เป็นงานถาด Made in Western Germany นะครับ เยอรมันตะวันตกนะครับ บริษัทที่ผลิตก็คือบริษัทชื่อ Technofix นะครับ บริษัทนี้ผลิตงานถาดนะครับมานานแล้วนะครับ ผลิตมาเยอะมากนะครับ น่าจะเป็นร้อยร้อยแบบได้นะครับ ก็ตั้งแต่ผมเก็บสะสมมานะครับ ผมก็น่าจะขายไปได้ประมาณเกือบเกือบร้อยกล่องได้เลยครับ งานถาดพวกนี้นะครับ ก็บริษัท Technofix นะครับ ชอบทำงานถาดนะครับ ประเภทเมือง ประเภทสนามแข่งรถ ประเภทตึกจอดรถอะไรอย่างนี้นะครับ จะเยอะมากครับ ตัวนี้นะครับ มันมีชื่อหน้ากล่องว่า City Traffic นะครับ ก็จะเป็นโมเดลที่มีรหัสที่ สามร้อยสิบสาม นะครับ อันนี้ก็เป็นรหัสของเขานะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู dimension กันนะครับ ว่าขนาดของเขาเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะขอวัดให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ ความยาวนะครับ ความยาวก็จะอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ อันนี้ความยาว ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะครับ เดี๋ยววัดความกว้างนะครับ ความลึก ความลึกของเขานะครับ ก็จะประมาณ สิบสามจุดห้า นิ้วนะครับ ประมาณนั้นก็ตีไป สิบสี่ นิ้วก็ได้นะครับ ก็ยาว ยี่สิบเอ็ด กว้างประมาณ สิบสี่ นะครับ ส่วนความสูงนะครับ ฐานตึก ตั้งแต่ถาดใต้ถาดมาก็จะราวๆ สาม นิ้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ความสูงของตัวตึก ซ้ายขวาเนี่ยประมาณ สาม นิ้วนะครับ ส่วนตัวรถของเขาเนี่ยจะมีความยาวตัวรถประมาณ สามจุดสอง นิ้วนะครับ สูงก็จะประมาณนิ้วครึ่งนะครับ ประมาณนิ้ว หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Technofix จะทำรถออกมา สาม แบบนะครับ แค่สาม สามคันเท่านั้นนะครับ ขาวแดงน้ำเงินนะครับ ออกส้มๆหน่อยนะครับ ประมาณนั้น ตัวนี้นะครับ รถของเนี่ย ของเขาเนี่ย เจ้า City Traffic เนี่ย พวกนี้มันไม่สามารถไปเล่นกับถาดอื่นของที่เขาออกแบบมาได้นะครับ มันเล่นเฉพาะถาดใครถาดมันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวผมจะหยิบตัวนี้ให้ดู อ่ะ หยิบรถให้ดู ถ้าท่านเห็นนะครับ ตัวนี้ด้านข้างเนี่ย เขาจะเว้าๆนะครับ เป็นเหมือนตัวหมุดนะครับ เอาไว้เกี่ยวเพื่อที่จะเลี้ยวตามถนนต่างๆนะครับ ที่เขาได้ออกแบบมานะครับ ตัวนี้ก็ที่จริงอ่ะ original เขามีสามคันนะครับ พอดีผมได้คันซ้ำใหม่คันหนึ่งก็เลยเป็นสี่คัน ก็เลยเอามาวางที่ถาดนี้นะครับ ให้มันให้มันอยู่ด้วยกัน จุด อ่ะ เดี๋ยวเอาออกไปคันหนึ่งก่อน original มีสามคันนะครับ มันจะเริ่มจากจุดสตาร์ทเนี่ย จะมีสามจุด เวลาเราเล่นนะครับ เราจะต้องกดกระเดื่อง กระเดื่องพวกนี้ เนี่ย เดี๋ยวผมกดให้ดู เนี่ย เห็นไหมครับ กระเดื่อง ตัวหมุดที่ยื่นออกจากรถข้างๆมา เขาก็จะเกี่ยว พอเรากดสตาร์ทเนี่ย รถก็จะวิ่งใช่ไหมฮะ พอเรากดหมุดต่อไปเนี่ย เขาก็จะวิ่งมาอีกทางหนึ่ง อันนี้ก็จะวิ่งออกไปด้านหลังตึกทางนี้นะฮะ วิ่งไปนะฮะ พอมันเจอจุดเว้าจุดจอดนะครับ มันก็จะติด มันจะไม่ไปต่อนะ เราต้องคอยกดกระเดื่องที่มีอยู่ทั้งหกจุดนะครับ มันจะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก พอเรากดปุ๊บ รถมันก็จะวิ่งไปต่อนะฮะ อันนี้ก็จะวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง อีกตึกหนึ่ง พออ้อมมาปุ๊บ มันก็จะมาโผล่ฝั่งนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาติดที่จุดตรงนี้ต่อนะครับ เราก็จะต้องมากดกระเดื่อง ให้เขาทำงาน เขาก็จะปล่อยรถวิ่งไป มันก็จะวิ่ง วิ่งไปวิ่งมาวนรอบมาอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวผมจะเอาตัวถาดให้ดูนะครับ ตัวถาดของเขานะ ก็จะเป็นสังกะสีล้วนๆนะครับ เนี่ยสกรีนลายสวยงามนะครับ เนี่ย ชิ้นใหญ่นะครับ ถาดใหญ่มากนะครับ เนี่ยนี่เป็นด้านหลังนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ เขาก็จะเป็นสังกะสีล้วนๆนะ สีเงินไม่ได้สกรีนลายอะไรนะฮะ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็นตัวกระเดื่องที่เราต้องคอยกดนะครับ เนี่ยมันเป็นตัวบังคับทิศทางให้รถวิ่งไปในทางที่เราต้องการนะครับ เนี่ย เนี่ยอย่างกระเดื่องเนี่ย มันต้องวะเล่นที่เรียบๆนะครับ มันถึงจะเห็นนะครับ เนี่ยกดแล้วกระเดื่องมันจะ มันจะทำงานนะครับ มันจะคอยไปแทงลานข้างล่างของใต้ตัวรถนะ ทำให้รถวิ่งต่อไปได้นะครับ ก็เจ้าตัวนี้นะครับ สนนราคาจริงๆเนี่ย ถ้างานนอกกล่องก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ประมาณสักไม่เกิน สองร้อย เหรียญนะครับ แต่ถ้างานมีกล่องเนี่ย สภาพดีๆ มิ้นๆเนี่ย อาจจะไปถึง สี่ถึงสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ ถ้าสั่งเองจาก eBay จะโดนค่าส่งแพงนะครับ เนื่องจากชิ้นมันใหญ่นะครับ ค่าส่งต่ำๆเนี่ยน่าจะมี สองถึงสามพัน บาทนะครับ อันนี้ยังไม่ รวม เสี่ยงภาษีโดนภาษีจากศุลกากรอีกนะครับ ส่วนท่านใดที่ฝากชิปปิ้งนะครับ ตัวนี้ก็ จะไปโดนค่า volume นะครับ เพราะว่า มัน ไซส์มันใหญ่นะครับ เกินกล่องที่ชิปปิ้งจะส่งให้เรามาได้นะครับ ก็จะโดนใน rate เสียค่า volume นะครับ ก็จะแพงมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็ ส่งผ่านชิปปิ้งท่านก็ ไม่ต้องโดนภาษีนะครับ เพราะว่าชิปปิ้งเขาเคลียร์ให้นะครับ แต่ถ้าสั่งเองเนี่ย ค่าส่งประมาณ สองถึงสามพัน บาทแน่ๆนะครับสำหรับชิ้นนี้นะครับ เพราะว่ามันใหญ่มากนะครับ พอใส่กล่องมาปุ๊บมันจะเบิ่มเลย แล้วก็ ส่วนใหญ่สั่งมาก็จะอันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าเขาแพ็คไม่ดีเนี่ย มันบิดมันเบี้ยวเนี่ย มันจะ เคาะกลับมาลำบากมากนะ เพราะพวกนี้พอมันบิดปุ๊บมันจะมีตำหนิทันทีเลยนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นความรู้คร่าวๆนะครับสำหรับเจ้า City Traffic ตัวนี้นะครับ งานเก่าของบริษัท Technofix Made in Western Germany นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นความรู้แชร์กันไปนะครับ ส่วนท่านใดที่มีคำถามเกี่ยวกับของเล่นสังกะสีนะครับ ก็สามารถ inbox ส่วนตัวถามผมในทาง Facebook ได้นะครับ แล้วก็เพจของร้านนะครับ Tin and Toy นะครับ ก็ ท่านใดมีคำถามก็ ยินดีตอบคำถามให้ทุกท่านนะครับ เท่าที่ผมรู้แล้วก็มี ประสบการณ์นะครับ ได้เล่นมาแล้วก็ ใน YouTube นะครับ ผมมีคลิป เยอะแยะมากมายเลย สามารถเข้าไปชมได้นะครับ ชื่อ Channel TinToyThailand นะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ได้อัพคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อี พี ที่ สี่สิบหก วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกัน อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ